สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเปลี่ยนเบาะจักรยานครับ อันดับแรกก็ถอดน็อตใต้เบาะออกนะครับ สองฝั่งซ้ายขวา ถอดน็อตออกนะครับ โยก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  เราจะเห็นตัวล็อกใต้รางเบาะจำให้ดีนะครับ อันไหนอยู่ตรงไหนบ้าง เราต้องถอดชุดนี้ออกมาทั้งหมด คลายน็อตซ้ายขวาออกมานะครับ จะได้ ชุดยึดรางเบาะประมาณนี้ ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อใส่กลับไปแล้วงง ตัวยึดกับหลักอานจะ หันไปด้านหลังหรือด้านหน้าก็ได้แล้วแต่ระยะเอื้อมของเรานะครับ มันจะมีผลต่อระยะเอื้อม ของแขน ทำให้เมื่อยไม่เมื่อย ทำให้เบาะไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ จากนั้น เอาชุดยึดรางเบาะประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ เราถอดออกมาจากเบาะเดิมยังไงก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม จะเอาไว้ข้างหน้าหรือเอาไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับระยะการ fitting ของเรา ลองใส่ดูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมา ปรับกันอีกทีก็ได้ ใส่ปุ๊บแล้วก็ขยับนะครับ เราจะเอาเบาะแหงนขึ้นหรือกดต่ำลงนะครับ พอได้ตำแหน่งปุ๊บ ยึดน็อตให้แน่นนะครับ วิธีการเปลี่ยนเบาะก็ง่ายๆเท่านี้ครับ ไปแล้วสวัสดีครับ